ครับ ผมชื่อเด็กชายอิกรปวโน
ผมชื่อเด็กหญิงสุภาพันธ์ตอลูกรัก
ผมชื่อเด็กชายสารเพนชา พวกผมมาจาก
โรงเรียนบ้านลำโชค
อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย
ฝาทั้งสองด้านประกอบกัน ก็จะทำให้แมลงหนีออกไปไม่ได้ ส่วนต้นมะข้าวมะแกงลิง มันจะปล่อยกลิ่นหอมหวานล่อแมลงให้หลงเข้ามา พวกแมลงก็จะพลัดตกลงไป ด้านในของต้นมะข้าวมะแกงลิง ที่มีน้ำเหนียวๆลื่นๆขังอยู่ แมลงที่ตกลงไปจะจมอยู่ในน้ำปีนขึ้นมาไม่ไหว และตายในที่สุด หลังจากนั้นเจ้าพืชกินแมลงก็จะดูดกินสารอาหารต่างๆ จากแมลง เข้าไปเลี้ยงลำต้นและใบ ให้เติบโตได้ยังไงล่ะ
แล้วว่าต้นไม้กินแมลงได้มันมีจริงไหม
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันมีจริง แล้วมันกินแมลงยังไงล่ะ
งั้นเราไปดูของจริงกันเลยไหมล่ะ
นี่ไงนี่ไงมดเต็มเลย นี่ไงนี่ไง ตรงนี้ก็มีมดเต็มหม้อเลย เฮ้ยเธออันนี้ก็มีแมลง เฮ้ยจริงด้วย อุ้ยอันนี้ก็มีมด อุ้ยในหม้อนี้มีจิ้งเหลนด้วยครับ ครูครับครูครับมันกินแต่มดเหรอครับ
อ๋อป่าดอกจ้ะจริงๆแล้วมันกินสัตว์ทุกชนิดที่ตกลงไปในหม้อนั่นแหละ สัตว์อื่นๆ เช่นจิ้งจกจิ้งเหลนแมงมุม มันก็จะมากินแมลงมากินมดที่อยู่ที่หม้อ แล้วพอมันตกลงไปมันก็กลายเป็นสารอาหารเหมือนกัน
ที่มันใช้ได้มันก็จะดูดซับขึ้นไป
ไปอยู่ใน
แต่นั่นคือส่วนก้นมันเลยนะพี่ถ้าผ่ามาจะเห็นส่วนก้นมันเลย แต่ไอ้ส่วนถัดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียก wax zone ก็คือมันลื่น พอมดตกลงไปตีนมันเปียกน้ำมันขึ้นไม่ได้
หรือถ้าเป็นผึ้งเสื้อตกลงไปก็บินยากละ
ใช่อันนี้ผึ้งผีเสื้อยุง
ป้าในหม้อนี้มันมีมดกับแม ลงด้วยอ่ะ
จากการสำรวจเราพบว่าต้นมะข้าวหม้อแกงลิงเป็นลักษณะแบบนี้ มีหม้อ มีฝา มีน้ำอยู่ในหม้อ มีน้ำหวานส่งกลิ่นให้มดและแมลง มากิน และตกลงไปในหม้อ
ต้นไม้กินแมลงมีจริง มันไม่ได้กินแค่มด แต่มันกินทุกสิ่งที่ตกลงไปในหม้อ